ก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้เติมไปเกือบ สองหมื่น บาทนะครับทุกคนมาลองพิสูจน์ดูว่าผมจะสามารถรอดจากกาชาเกมนี้ได้หรือไม่นะ การที่เราจะเป็นจอมยุทธชั้นยอดเราจะล้มเลิกการขันไม่ได้ พลังโจมตีของมันช่างรุนแรงยิ่งนักฝากไว้ก่อนเถอะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนขอข้าน้อยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกระผมกายหงิดผู้ที่ต้องการจะเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งในใต้หล้า
จอมยุทธกายหงิดอย่างนั้นเหรอ ข้าจะมาเพื่อโค่นท่านเอง เป็นไงทุกคนผมเหมือนจอมยุทธปะโอ้ ผมว่าสิ่งเดียวที่เหมือนนั่นก็คือการตะโกนนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่ากายหงิดและกิจงายนะครับผมนะก็อัดค่าพลังสุ่มกาชากันไปแบบเต็มที่นะผมเพราะฉะนั้นการที่จะตามให้ทันนะผมนะเราก็เลยต้องมาสุ่มกาชากันยังไงล่ะทุกคนเพื่ออัดค่า ซี พี ตามไปนะครับผมนะก็มาดูว่ากาชาที่ใจร้าวเตรียมมาเนี่ยจะอัดค่าพลังกันได้ขนาดไหนนะครับผมก็ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กับเกม Moonlight Blade นะครับผมเป็นเกมใหม่ล่าสุดของทาง Garena เลยผมเลยก็คือเกมที่ค่ายเดียวกับ Aov นั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับทุกคนจะมาในธีมจอมยุทธนะครับผมนะที่ออกเดินทางเพื่อแสวงหาความเก่งกาจนะครับผมนะมีทั้งกายหงิดเล่นนะครับทุกคนกิตงายก็เล่นนะครับผมและหลายคนอีกมากมายผมเพราะฉะนั้นผมคนนี้ก็เลยต้องกระโดดลงมาเพื่อโชว์เห็นถึงวิทยายุทธของผมยังไงล่ะ <laughs> แล้วถามว่าทำไมผมถึงมาเกมนี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เพราะเกมนี้มีการเดิมพันถึงดวงยังไงล่ะใช่ครับทุกคนครับเกมนี้มีกาชานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาลองพิสูจน์ดูว่าผมจะสามารถรอดจากกาชาเกมนี้ได้หรือไม่นะครับผมนี่ตัวละครผมหล่อไหมโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะเนี่ยตัวละครเราสามารถเดินได้แบบอิสระเลยนะครับทุกคนนะเกมนี้เนี่ยเราจะสวมบทบาทนะครับทุกคนเป็นจอมยุทธนะครับผมซึ่งเราก็มีอาชีพต่างๆมากมายนะผมนะซึ่งตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยผมเป็นอาชีพแบบหมัดเมานะทุกคนนะใช้ชื่อว่ายาจกร้าวอ่าถ้าใครอยากเล่นอาวุธเนี่ยก็ไปเล่นได้นะทุกคนมันจะมีพวกแบบทวนพวกดาบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องให้เล่นนะครับทุกคนนะที่บอกเลยว่าดูเดือดเลือดพล่านมากนะผมและก็จะมีสำหรับคนที่ชอบการปะทะแบบ นั่นก็คือการ พี วี พี นั่นเองนะฮะ นี่นะครับทุกคนมันจะมี พี วี พี แบบ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่สิบทับสี่สิบ แล้วก็มี Battle Royale ด้วยผมบอกแล้วผมว่าเล่นเกมเดียวเล่นได้ทุกโหมดนะโคตรคุ้มแล้วมีทุกโหมดจริงๆ ก็เกมนี้นะครับทุกคนอ่าการสุ่มกาชาเนี่ยจะเป็นการได้ตัวละครที่เรียกว่าคู่หูมานะครับผมเน่เน่เน่แล้วก็จะมีเดทแบบเนี่ยคู่หูก็จะมีพลังโจมตีป้องกันแล้วก็สนับสนุนนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนว่าการได้ระดับสูงสุดอ่ะไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นตัวที่ดีที่สุดเสมอไปนะมันขึ้นอยู่กับว่า meta ตอนนั้นมันเป็นตัวอะไรโอเคไหมเนี่ยตอนนี้ผมก็มีอยู่สี่ตัวที่เขาแจกฟรีมาให้นะครับทุกคนเดี๋ยวมีชั้นยอดชั้นดี นี่นี่ทุกคนดูเชี่ยอลังการงานสร้าง เพียงแค่ฟังเพลงผมก็สามารถบรรลุ หนึ่งพัน ชั้นบรรยากาศได้เฮียโคตรแก่เลยเฮียมีใครทันปะ มีใครทันปะไอ้ยี่หนึ่งพันชั้นบรรยากาศเก่าจัดนะผมนี่มันจะมีบอกทุกคน preview รางวัลนะผมนี่มันจะมีระดับขั้นเทพนะผมระดับสีทองนะผมแล้วก็มีสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีสีฟ้าทั่วไปนะผมตอนนี้เนี่ยตัวละครก็ยังมีไม่เยอะมากก็ต้องรอตัวเกมอัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมใครอยากเล่นตอนนี้ดาวน์โหลดกันมาเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้เติมไปเกือบ สองหมื่น บาทนะครับทุกคนในการมาสุ่มเกมนี้นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะเรียกกาชาว่าตั๋ววีรชนนะครับทุกคนอ่าตั๋วหนึ่งใบเนี่ยตกมาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีประมาณ สามหมื่นสี่พัน ผมมี สามหมื่นสี่พัน เหรียญในเกมแล้วมันน่าจะแลกได้ประมาณสักเกือบสองร้อยอันเนาะเฮ้อสองร้อยอันมันจะไม่ได้ตัวดีได้ยังไงว่าบ้าหรือเปล่าถ้าเราได้ตัวดีแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่ม costume นะทุกคนเกมนี้ก็มีพวก costume แบบเท่ๆเฟี้ยวๆด้วยเออก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับทุกคนเปิดสิบครั้งจะได้รับคู่หูม่วงหรือสูงกว่าเปิดยี่สิบครั้งจะได้คู่หูทองก็คือยี่สิบครั้งการันตีตัวทองหนึ่งตัวแน่นอนถ้าดูจากความเท่นะทุกคนผมอยากได้เนี่ยนี่นี่ อาคงแก่แปะ
苍生作子。
โอ้อันนี้เป็นเสียงภาคจีนนะทุกคนนะแปะฮิวเซ็งนะดูแล้วเหมือนแบบว่าเป็นจองยุคที่ผ่านประสบการณ์กันมากมายเคยได้ยินไหมที่เขาว่ายิ่งแก่ยิ่งมั่งปากโศกกลางเข้าใจไหมพวกลือเอาละอ้วสุ่มก่อนเลยละกันตอนนี้มีของฟรีอ้วก็จะของฟรีก่อนละกันอ๋อต้องอะไรเปิดออกฟันมั้ยชุบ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 
多吃点花生。
เทพในการสุ่มครั้งแรก what the fuck ชื่ออะไรเนี่ยโหลโสเกียร์ข้าจะไปซื้อถั่วลิสงสักหน่อยหรือว่าเกมนี้คือเกมที่เลือกใจร้าววะตัวแรกก็เอาแล้วครับตัวแรกก็เอาแล้วครับมางั้นเรามาสุ่มทีเดียวห้าครั้งติดต่อเลยนะทุกคนจ้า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  อาหนวนชั้นดีเฮ้ยแต่หน้าตามันดูสมจริงมากเลยทุกคนหน้าเหมือนคนจริงเลยเนาะ อ้าว ผมบอกแล้วทุกคนว่าไอการที่ได้ตัวระดับที่ไม่ดีเนี่ยมันก็เจ็บปวดมากแล้วมึงยังได้หน้าเหมือนกันสามตัวด้วยกูอย่างชอบอ่าหนงสามตัวไปลุยต่อเดี๋ยว
大
ติงเหี่ยวเอง
这是
ตึงแฉชั้นยอดเฮ้ยชั้นยอดก็โอเคนะทุกคนเฮ้ยเชี่ยโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยแปะเลียงเงียงเอียงนักบุงปกป้องโลกนักบกรักแช่สว่างแม้ว่าผมจะเป็นเชื้อสายจีนนะทุกคนแต่การอ่านภาษาจีนเนี่ยมันก็ต้องมีความแบบเข้าใจในหลักภาษาด้วยมันอ่านยากแปะเลียงเงียงเอียงอ่ะเรียบร้อยไม่มีทองไม่มีทองไป
又有谁不是
โซสวยเปะอันนี้เนี่ยผมว่าน่าน่าจะเป็นเชิงเหมือน support นะทุกคนน่าจะเป็น support นะผมน่าใช้ครุย
总有一我会成为一个。
ไอ้นี่แม่งดูรู้เลยนะเป็นเหมือนแบบพ่อหนุ่มไฟแรงอาจต้องใช้เวลาสัก สองสาม ปีนะทุกคนในการเลื่อนระดับการมาเป็นสีม่วงนะไอ้นี่ดูแล้วน่าจะเป็นแบบเด็กใหม่อยู่เด็กใหม่อยู่
如冰如水。
อ่าตัวซ้ำอีกอ่าเรียบร้อยซ้ำสองตัวไปดิครับ อ๋อเป็นเศษนี่หว่าเฮ้ยมีเศษด้วยเหรอวะโอ้มีด้วยมีเศษด้วยอะไรวะเนี่ยนี่ไงทุกคนมันมีมันมีเศษอยู่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันมีเศษอยู่ศูนย์ทับร้อยนะผมฮะเมื่อกี้ผมได้อ่าเนี่ยสองเศษโอ้โหแล้วทับร้อยพระเจ้าโอ้พระเจ้านะต่อเนี่ย ว้าจ้าจ้าจ้า เฮ้ยเชี่ยตัวนี้เท่ว่ะตักโกเยเคกระบี่ผิวดังลม
禅武合一。
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงวะคือคือถ้ามันโกนผมอะมันก็น่าจะดูเป็นผู้ชายเป็นพระผู้ชายใช่ไหมทุกคนแต่หน้ามันหน้ามันหวานเกินอืมอืมไม่นะหยุดความเกเรของนายซะหยุดความเกเรของนายซะใจเราโอ้โหเรียบร้อยได้เศษหมดเลยมาผมไปแลกมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยตัววีรชนแล้วมาดูว่าหนึ่งร้อยตัวนี้จะได้ชั้นเทพสีทองกี่เทือลงหลังชิงยงหลังลงเจ้าโท
平稳稳稳。
การที่เราจะเป็นจอมยุทธขั้นยอดเราจะ
伟大勇能本色是真浪
ล้มเลิกการขันไม่ได้
风流。
สงสัยข้าต้องใช้เพลงจีนที่สืบทอดกันมาในตระกูลใจร้าวซะแล้วแหละ ขอพลังของท่านเจ้าแม่กวนอิมส่งพลังให้ผมด้วยฮึบ
伟大英雄。
เฮ้ย ฉันไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรอกอย่ายอมอย่ายอมถ้าเราสู้ต่อไปในความหวังต้องมีเฮือเชี่ย เฮือเฮือ ตัดไปอีกขาไป เอื้อ หยุดคุยเดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมเปิดรวดทีเดียวสามสิบห้าใบเลยนะสามสิบห้าใบตั้งแต่การเปิดครั้งแรกใบเดียวที่ได้สีทองมาผมยังไม่ได้อีกเลยนะมันชักจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะยุทธจักรอันนี้แต่ไม่นะกายหงิดยังไม่ยอมแพ้เลยไงข้าจึงต้องยอมแพ้ด้วยเล่า เอื้อเอื้อเอื้อ ไปเลยไปแบบเร็วเลยทุกคนไปแบบเร็วเลยไปแบบเร็วเลย เออ เล็งโค ทองอันนี้มาชัวร์ไอคิดถ้าถ้าแหลกแบบ
天只可静慕，
แอนิเมชันแบบกระตุกยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์ขออย่างเดียวขอให้ไม่ใช่ตัวซ้ำผมขอแค่นี้ผมขอแค่นี้จริง
不可轻。主人才不是傀儡。
เยยี่เหรอนายคือนายไม่ใช่หุ่นเชิดเชี่ยแม่สาวขั้นเทพว่ะทุกคนเสียดายอ่ะอยากได้ตัวผู้ชายแบบบู๊บู๊หน่อยทุกคนแต่อันนี้ก็โอเคนะผมผมอยากได้คุณลุงของผมนะผมแต่มันไม่เจอแต่แม่สาวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราก็ต้องมีอะไรให้มันแบบชุ่มอกชุ่มใจตัวแพ็คซื้อราคาอ่ะผมบอกแล้วทุกคนว่าถ้ามีตัวแพ็คที่จำกัดเวลามาซื้อซะนะครับคุ้ม ซื้อแม่งเลยละกัน อ่ะถ้าอย่างนี้ไม่มีชัวร์อ่ะเราเรารู้แอนิเมชันแล้วทุกคนเรารู้แอนิเมชันแล้ว เออ เออ เออ
不生。
เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะทุกคนเซียวเย่งนะผมเซียวเย่ง
长
อ่ะตอนนี้ผมได้ตัวซ้ำเยอะแล้วนะเฮ้ยเออ
内。
ตอนนี้นะครับทุกคนเราเหลืออีกแค่สิบสองใบเท่านั้นผมจากการแลกหนึ่งร้อยตอนแรกผมนึกว่าผมแบบเติมมาเยอะนะนึกว่ามันจะแบบเอ้ยได้ตั้งหลายตัวชิตัวนี้ไม่ได้สองตัวเองทุกคน อึ๊บเออมีจะเศษอีกทุกคนเปิดอีกแค่สามครั้งได้คู่หูม่วงหรือสูงกว่ามา
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ
ขออนุญาตซื้อตั๋ววิรชนเพิ่มนะครับ และตอนนี้เราก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยใบแล้วหวังว่าหนึ่งร้อยใบนี้จะได้ชั้นเทพอีกสักตัวหนึ่งเพื่อให้ผมเพิ่มพลังค่า ซี พี แบบทะลุทะลวง Let's go ว้าว เอื้อโอ้ยเชี่ยไม่ได้จริงว่ะ มาละอย่ายอมแพ้นะผม ทุกอย่างต้องผ่านอุปสรรคขวางน้ำอยู่แล้วไออันหนอนนี่ก็ได้เยอะจังเลยนะ ตามเยอะไปแล้วมึงเป็นพี่น้อง เออ อีกแปดสิบเอ็ดไว้ เออ ฮึบโอ้โห สีทองสีทองเฮ้ยมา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  เฮ้ยเท่ว่ะทุกคนนกยูงเหรอผู้พบแสงแห่งขนนกยูงล้วนสิ้นชีพเฮ้ยอันนี้ถือธนูหรือเปล่าวะทุกคนเชี่ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะตอนนี้ดวงเรากำลังมาทุกคนเพราะฉะนั้นเหล็กต้องตีให้ร้อน อาจ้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 า อยากได้แบบว่าชั้นเทพอีกสักตัวหนึ่งนะทุกคนนะผมมันจะได้แบบลงล็อกไงเพราะว่าเวลาเราจัดทัพสู้กันทุกคนมันต้องจัดสี่ตัวนะผมเออแล้วมีสามตัวละ เออ ขอเท่ๆหน่อยขอคุณปูหน่อยคุณปูคุณปูคุณปูอยู่ไหนครับคุณปู เออเหมือนว่าจะไม่มาอีกสี่สิบสามใบ โหลโหลโหลอยู่ไหนครับโหลอยู่ไหนครับโหลอยู่ไหนครับเอ้ยเอ้ยนี่ตัวใหม่ทุกคนเฉียเตาหนังไม่ชัดเจนแต่ก็ชัดเจน ความรักก็เช่นกัน ฮึบเอออีกแค่ยี่สิบแปดใบสุดท้าย เออ เออสิบแปดใบสุดท้าย
每个
โอ้โหแม้แต่การันตีเราก็ไม่ได้เราเดินทางมาถึงสิบสามใบแล้วครับทุกคน มาเถอะนะเพื่อความแข็งแกร่งของผม
快。
โอ้โหเยี่ยเศษทองสามอันกูถามจริงเศษทองสามอันกูถามจริง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
พลังโจมตีของมันช่างรุนแรงยิ่งนักฝากไว้ก่อนเถอะและนี่นะครับทุกคนศาลาวีรชนจุดปลอบใจของคนเกลือนะครับผมนั่นก็คือเราจะได้เศษเพื่อเอามาแลกตัวละครนะผมนะเพราะฉะนั้นผมก็จะแลกชั้นเทพเพื่อให้มันครบสี่ตัวนะครับเนี่ยครับเอาตัวนี้เลยผมตึงแชร์ปังนะผมแม่ไม่เหมือนผมตรงไหนเอาปากกามาวง จัดไป
笔走龙吟水。
อ๋อ และนี่นะทุกคนคือการจัดทับคู่หูนะผมมันจะมีโหมดที่เราสามารถเอาคู่หูพวกนี้เนี่ยลงไปเล่นได้ก็เกมนี้นะครับทุกคนมันจะมีตัวหลักก็คือตัวละครของเรานะผมในการดำเนินเนื้อเรื่องและ พี วี พี นะผมแต่ก็จะมีโหมดที่เราสามารถพาคู่หูไปเล่นด้วยได้นะผมและคนหลายคนก็ถามว่าเอ้ยแล้วการมีคู่หูเนี่ยมีเพื่ออะไรทุกคนมันจะเป็นการเพิ่มค่า ซี พี ทุกคน ซี พี เนี่ยมันจะเป็นค่าพลังของในเกมนี้นะในเกมแนวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตัดสินกันที่ค่าพลังนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ทำให้อันดับคะแนนของเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะผมเนี่ยเห็นไหมทุกคนอันดับหนึ่งนะผมมี ซี พี หกหมื่นสามร้อยหกนะผมเออเนี่ยเห็นไหมมันวัดกันที่ ซี พี นะผมเนี่ยจะมีชื่อที่เราคุ้นๆไหมนี่ยาจกร้าวนะผม สองพันเก้าร้อย ผมจำได้ทุกคนตอนแรกมีกายนะผมที่ทำไปถึงอันดับหนึ่งนะผมแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะโดนคนอื่นแซงแล้วเพราะว่าก็มีคนที่อยากจะไปอันดับหนึ่งนะเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมันช่างสูงยิ่งนักนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาพาดูนะว่าคู่หูของเราเนี่ยสามารถไปสู้กันตรงไหนได้บ้างผมนี่ครับกดที่เลื่อนเทปอนะครับผมนี่เลยนี่เราจะเซตทับนะผมให้คู่หูของเราลงไปสู้ได้นะผมอ่ะนี่ง้อนี่ครับทุกคนเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมนี่เจ้านกยูงของเรานะครับทุกคนนะ นี่จะสบายมากทุกคนนะเราปล่อยให้คู่หูลองสู้เองได้เลยครับนี่ ลองสู้ได้ฮึบฮึบฮึบ ว้าวโช ว้าชาว้าชา เออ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 สัดไปเลยสัดไปเลยสัดเลยครับ easy อันนี้บอกก่อนนะทุกคนว่า Moonlight Blade เนี่ยเป็นเกมในมือถือนะครับทุกคนแล้วก็สามารถโหลดมาเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ผมซึ่งผมก็เลือกที่จะเล่นบนคอมพิวเตอร์นะเพราะว่ามันเล่นง่ายกว่าสำหรับผมนะผมฮะผมว่าเหมือนผมขาดอะไรบางอย่างนอกจากที่ผมโชว์ความเกลือของผมแล้วผมน่าต้องโชว์ ฝีมือการต่อสู้ของผมด้วย เพราะฉะนั้นผมจะพาทุกคนไปดูระบบการประลองนะครับทุกคนเนาะ พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งแบบตึงๆ อ่า เจ้าไอ้นี่ไม่แต่งตัวละครด้วยว่ะแต่ว่านี่น่าจะคนมา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นฮึบ หัวโช หัวจ้าเอื้อเอื้อเอื้อ มาดิตัดมาดิมาดิเห็นกูเป็นยาจกแล้วแต่มึงคิดว่ากูไม่มีวิทยายุทธอย่างนั้นเหรอ ฮุบหลบได้ฮึบเคาน์เตอร์ฮึบฮึบชกอัดปักเข้ามุมตัด combo อึ้งเออในใต้ล่านี้ไม่มีใครสู้ข้าได้นะแล้วการประลอง พี วี พี นะผมก็จะเป็นเหมือนการลง rank นะผมนะยิ่งเราชนะเนี่ยเราก็จะได้แต้มนะผมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆยิ่ง rank เราสูงเราก็ยิ่งอันดับสูงนะผมอ่ะให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวหาว่าฟลุกรอบนี้บุกแล้วรอบนี้บุกแล้วบุกแล้วบุกแล้วไปแล้วนะ ฮุบอุ้ยเอ้ยเชียร์ไปแล้วเอ้ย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 ใช้ดาบเอ้ยหยุดหยุดก่อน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 ให้กูอัดมากเพื่อนว้าจ้าว้าจ้าว้าจ้า ปับปับปับแอคโบแอคโบยกต่อฮึบฮึบฮึบ วิชามัดเมา ชี้ โคตรโหดจะตึงจริงตึงจริงเฮ้ยชนะสามรอบติดยาจกใจร้าวข้าเลื่อมใสในพลังของท่านจริงๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ Garena Moonlight Blade นะครับผมนะฮะสนุกมากทุกคนแล้วก็อยากให้คนได้มาเล่นด้วยกันนะผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นนะผมนะก็อย่าลืมดาวน์โหลดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับก็เกมนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่กาชาแต่มีดีทั้งเนื้อเรื่องตัวละครเอาไปเล่น พี วี พี ได้ลง dungeon ได้เล่นกับเพื่อนได้สร้างสังคมในเกมและทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะผมนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆก็คือเกมนี้เขาแจกของเยอะนะครับทุกคนนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนกับ Garena Moonlight Blade นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย